Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย มาจิคลีนไวเปอร์ โลแลนด์อินเทนส์แคร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
มาแล้วครับรอบแจ็คพอตของเรานะครับสะสมเพิ่มอีก 100,000 บาทดูซิว่าทีมชนะของเราจะได้ 100,000 ไหมนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราผมมีของดีๆมามอบให้ด้วยนะครับเอาออกมาเลย นี่ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูบำรุงเส้นผมนะครับให้แข็งแรงขึ้นของโลแลนด์ Intense Care นะครับให้คุณไปใช้บำรุงเส้นผมกันนะครับโลแลนด์เขาใจดีมาแจกให้กับทุกคนเลยครับเอากลับบ้านไปด้วย เอาล่ะเอาไปเก็บที่รถเขาอีกผมบอกแล้วรถตู้ไม่พอใส่นะฮะ พิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับเหล่าซุปตาใจบุญทั้งหลายผลิตภัณฑ์โลแลนด์ Intense Care เนี่ยนะครับเขายังใจดีมอบเงินสมทบให้อีกข้อละ 2,000 บาทเท่ากับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ 100,000 บาทไปด้วยคุณก็มีสิทธิ์ได้จากโลแลนด์อีก 20,000 บาทรวมเป็น 120,000 บาท
20,000 บาท
นี่คือคุณเลี้ยงแบ่งทีมเรียบร้อยใครเป็นคนตอบมีแล้วใช่ไหม
แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้คุณบูมคุณอเล็กไปตอบผมกับคุณปั้นไปใบ้ครับ
เอาละ10 ชื่อ นะครับชื่อละ 2,000 บาทพอได้10 ชื่อปุ๊บได้ 100,000 ไปเลยพร้อมนะ เริ่มกันเลยดีกว่า
ไป
ซุปตาเต็ม10เริ่มไป
สู้ๆเอาเงินเยอะ
ถ้ามีชื่อจริงต้องใส่ชื่อจริงไปด้วยถ้ามีนามสกุลขึ้นต้องใส่นามสกุลไปด้วย90 วินาทีทำให้ได้ครับพร้อมเตรียมตัว เริ่มเลย
แฟนป๊อก
มากกี้ราศี
โอเค
ไดโนเสาร์ยิ่งกว่าไดโนเสาร์
พ่อของเจ้านายเจ้าขุนเจ้านาย
เจเจตลิน
แฟนพี่เอพรทิพย์
ผิวสี
ปอณัฐวุฒิ
ปอณัฐวุฒิ
พี่อ้อยกับพี่
ชอตชื่อจริง
ถอดอะไร
ชอตอะไร
อะไรทิพย์ทิพย์ปะ
เออ ทิปถูกแล้วอย่าข้ามทิปถูกแล้วที่เป็น
สายทิพย์
เส้น
ได้
สายทิพย์
ได้
สายทิพย์ถูกต้องรวมกันเป็น
พี่ชอตสายทิพย์
สายทิพย์ถูกต้อง
ที่เป็น สูงสูงหัวฟูอเล็กที่เคยเป็นแขกรับเชิญตอนที่เราเล่นละคร
เป็น LGBT เป็น LGBT
แขกรับเชิญที่เคย
ข้าม
เฮ้ยอย่า
พี่รัศมีแข
นักกอล์ฟหัวดำ
ชื่อไม่ชื่อเหมือนนักร้อง
ชัยใจดี
ชัยใจดีได้
ล่ำเล่น Fast
Furious หัวโล้น
ดีเซลถูกต้องไป
พิธีกร
ก็เคย
สัญญา
คุณากร
แม่
ร้องเพลง
ร้องเพลง
แม่สิตัง
ไม่ใช่ที่นับถือกันเยอะๆชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ข้าม
เฮ้ย
ข้ามไป
เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์
J.K. Rowling
ที่เป็นข่าวหอแต๋วแตกกำกับหอแต๋วแตก
พี่พลอานนท์ แฟนคุณน้องจริยาจอเด้โบเด้
สุดยอดไปดีใจกันได้เลยนะครับผม
ครั้งแรก
ต้องขอขอบคุณและแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยนะครับ ได้เงินสมทบจากผลิตภัณฑ์ของโรแลนด์ Intense Care ไปอีกข้อละ 2,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาทนะครับ และแจ็คพอตของเราในวันนี้อีก 100,000 บาท วันนี้พวกเขารับกลับบ้านสะสมไว้ก่อนเลยนะครับ 120,000 บาท เสาร์หน้ามาดูกันครับว่าจะมีแจ็คพอตเพิ่มขึ้นอีกไหมนะครับ เรามีนัดกันทุกวันเสาร์นะครับ6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 Hollywood Game Night Thailand Super Champ
จบไปแล้วกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 7 ครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเหล่าดาราเพื่อนซี้ที่คว้าชัยชนะ สามารถพาทีมขึ้นมาอยู่ได้ในอันดับที่ 2 ของตาราง พร้อมกับทำแจ็คพอตแตกคว้าเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาทไปสะสมเพิ่มให้กับมูลนิธิของตัวเองได้สำเร็จ และในสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้กับศึกชี้ชะตา การต่อสู้เพื่อแย่งชิงความอยู่รอดระหว่างซุปเปอร์สตาร์ฝีปากกล้ากับแก๊งไอดอลสาวแถวหน้าของวงการบันเทิงทีมไหนจะได้ไปต่อ ทีมไหนจะต้องพ่ายแพ้และตกรอบไป เสาร์หน้าห้ามพลาด ใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากซิสเทมมาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ ยูโรเค้ก